มาดูกันว่าภารกิจในวันนี้จะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนจะมีอะไรระหว่างการเดินทางบ้าง เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วครับ เป็นทริปช่วงนี้เลยแล้วก็ทุกอย่างประกาศงดเดินทาง ประกาศห้ามเดินทาง มี plan ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยเป็นอันต้องกล้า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 ไป รีบแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเคาน์เตอร์ปิด ยืนหา flight ตั้งนานครับ หา flight ของตัวเองไม่เจอ ก็บินข้ามแค่เดินทางข้ามจังหวัดก็ยังเดินทางไม่ได้เลย ทุกอย่างมันถูกปิดล็อกไปหมดเลย สวัสดีครับ ไผ่ศรณ์วรงค์ครับ วันนี้ไผ่อยู่ที่สนามบินหาดใหญ่ วันนี้มีภารกิจครับจะต้องไปเชียงใหม่นะครับ การเดินทางวันนี้สองตุ๊กด้วยกันคือหาดใหญ่ไปสุวรรณภูมิ แล้วก็ต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิไปเชียงใหม่นะครับ มาดูกันว่าภารกิจในวันนี้จะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนจะมีอะไรระหว่างการเดินทางบ้าง ตอนนี้ขอตัวไปเช็คอินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตกเครื่องซะก่อนอ่ะไปเช็คอินก่อนนะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้รับ boarding pass เรียบร้อยแล้วด้วย ไปเข้าข้างในกันดีกว่าครับ ไปเช็คกระเป๋าแล้วก็เข้าไปนั่งรอด้านในพลางๆเผื่อได้หากาแฟดื่มแล้วก็หาขนมทานกันอ่ะตามไผ่มาครับ เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้กาแฟมาหนึ่งแก้วนี่ จริงๆการเดินทางครั้งนี้นะครับ เป็นการเดินทางครั้งแรกในรอบปีก็ได้นะครับของไผ่ที่เดินทางโดยเครื่องบิน หลังจากที่สถานการณ์โควิดบ้านเรามันระบาดรุนแรงใช่ไหม แล้วก็มันก็ซาไปแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้มันกลับมาระบาดรุนแรงอีกครั้งหนึ่งสถานการณ์ของโอมิครอนนะครับ ซึ่งจริงๆทริปเชียงใหม่เนี่ยเป็นทริปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะต้นปีที่แล้วเป็นเป็นทริปช่วงนี้เลย แล้วก็ทุกอย่าง ประกาศงดเดินทาง ประกาศห้ามเดินทาง ประกาศปิดหมดทุกอย่างเลย ทำให้ทริปเชียงใหม่ที่มี plan ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย เป็นอันต้องก้า ก้า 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 ก้าไป เชียงใหม่ครั้งนี้ถือเป็นเชียงใหม่ทริปแก้มือครับ แต่เป็นเชียงใหม่ที่เพื่อนไม่ยอมไปด้วย เพราะเพื่อนกลัวจะนกเหมือนเดิม ดังนั้นวันนี้จะเป็นทริปเชียงใหม่ที่เดินทางคนเดียว และคิดว่าน่าจะเป็น vlog ที่ถือด้วยมือแล้วก็กล้องหน้าโทรศัพท์มือถือ แน่นอนถ้าสมมติว่ากล้องสั่นหรือว่าอะไรเนี่ย ให้อภัยไผ่ด้วยนะ ไม่มีใครช่วยถ่ายจริงๆเลยวันนี้ต้องจับมือถือถ่ายคนเดียว เดี๋ยวจะสลับกล้องมือถือแล้วก็กล้องตัว ดี เอส แอล อาร์ กล้องตัวใหญ่ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีความสนุกสนานอะไร เดี๋ยวติดตามกันตลอดทั้ง vlog และกันกับการเดินทางไปเชียงใหม่โดยเครื่องบินครั้งแรกในรอบหนึ่งปีของไผ่วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลย ถึงสุวรรณภูมิแล้วครับ flight จากหาดใหญ่มาสุวรรณภูมิไม่มีอีเวนต์อะไรใดๆทั้งสิ้นทางโปร่งโล่งสบายมากๆเลยแต่ตอนนี้ต้องรีบไปเช็คอินเพื่อต่อเครื่องจากสุวรรณภูมิไปเชียงใหม่แล้วครับถ้าช้ากว่านี้อาจจะเกิดอีเวนต์ได้ขอตัวไปเช็คอินก่อนนะ รีบแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเคาน์เตอร์ปิด เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินนะครับที่เคาน์เตอร์ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ แล้วก็เราจะไป drop กระเป๋า เอ้ย drop กระเป๋า เอ้ย ถูกแล้ว เดี๋ยวไปเช็คอินแล้วก็ drop กระเป๋าก่อนนะครับ เพื่อเตรียมเดินทางสู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ครับ ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปนั่งรอกันในเลาส์ของบางกอกแอร์เวย์กันดีกว่าครับ รอเวลาขึ้นเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่ด้วยกัน ยืนหา flight ตั้งนานครับ หา flight ของตัวเองไม่เจอ น่าจะเป็นรวมสายการบินมารวมกันแน่ๆเลย สิบสองยี่สิบห้า ครับเวลาเดินทางของเรา ถึงแล้วครับเป้าหมายของเราเดี๋ยวเดินตรงไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่ง ถึงแล้ว เข้ามาในเล้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันดีกว่า คน เยอะแต่ว่าก็ ไม่ได้แออัดเนาะเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันนะครับ ได้ขนมมาแล้วครับเพื่อนๆหยิบมาทุกอย่างเลยครับอย่างละหนึ่ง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 เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เออหยิบมาอ๋อพยายามเนาะพยายามสุดๆแล้วหยิบมาอย่างละหนึ่ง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 เลยนะครับพร้อมกับน้ำส้มอีกหนึ่งแก้วด้วยเดี๋ยวขอเวลาไปทานก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวใกล้ถึงเวลาที่จะเรียก boarding time แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปขึ้นเครื่องเพราะฉะนั้นต้องรีบกิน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 ให้หมดก่อนเนาะ เพื่อนๆไผ่ผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาด้านในแล้วด้วยเป้าหมายของเราคือประตูทางออก เอ ห้า นะครับเดี๋ยวจะเดินไปหาประตูทางออก เอ ห้า กัน ระหว่างรอขึ้นเครื่องเนาะมาเล่าที่มาของทริปนี้กันดีกว่าครับทริปนี้จริงๆมี plan ไว้ตั้งแต่มกราคมปีที่แล้วเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ใช่ไหมทำให้มันล็อกไปหมดเลยบินก็บินข้ามประเทศไม่ได้เอ้ยไม่ใช่บินก็บินข้ามประเทศไม่ได้บินก็บินข้ามแค่เดินทางข้ามจังหวัดก็ยังเดินทางไม่ได้เลยทุกอย่างมันถูกปิดล็อกไปหมดเลยแต่ว่ามาถึงปีนี้ครับทริปได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอีกสองคนเนี่ยเขาไม่ยอมไปด้วยครับก็เลยเหลือไผ่แค่คนเดียวดังนั้นทำยังไงดีเมื่อคืนก็เลย โทรไปคุยกับลูกศิษย์ครับเป็นลูกศิษย์ที่แบบเฮ้ยสนิทกันมากๆเลยเคยสอนแล้วก็เคยสอนกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับตอนนี้ไปเรียนต่อเฉพาะทางอยู่ที่เชียงใหม่ ก็ต้องมาลุ้นกันครับเพราะว่าลูกศิษย์บอกว่าจะมาบ้างไม่มาบ้างเดี๋ยวได้รู้ครับว่าไผ่จะโดนเท ที่สนามบินเชียงใหม่แล้วต้องนั่งรถเข้าตัวเมืองเชียงใหม่คนเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องติดตามครับว่าจะโดนเทหรือไม่โดนเทส่วนจะไปเจอน้องหมอคนไหนอ่ะตามไปพร้อมๆกันขอตัวไปขึ้นเครื่องก่อนเนาะ เพื่อนๆไผ่ถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วครับ รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วด้วย ขั้นตอนต่อไปต้องมาลุ้นกันครับว่าน้องหมอจะเทหรือไม่เทต้องออกไปรอด้านนอกกัน ออกมาด้านหน้าสนามบินแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะต้องเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยตัวเอง หรือมีคนมารับ ตอนนี้ลุ้นไปด้วยกัน รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มา หรือว่าจะโดนเท แล้วก็ลืมถามด้วยว่ามารถอะไรปัดโธ่ ลุ้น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 ถ้าไม่มานี่คือเข้าเชียงใหม่ด้วยตัวเองคนเดียวเลยนะเนี่ย ป้ายสงขลาแต่ใช่ไหมนะ เป็นป้ายสงขลาที่เราคุ้นเคยแต่ว่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยใช่จริงด้วย อ๋อไม่ต้องตายแล้ว สรุปทริปนี้ไม่นกนะครับ แล้วก็ไม่โดนเทด้วยเพราะว่าน้องหมอยิมมารับแล้
อ๋อ บ่ได้เลย
วยิมบอกว่าวันนี้ไม่พร้อมเข้ากล้องครับเพราะว่าแบบ ไม่หล่อ เออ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 เพิ่งอะไรนะโพสเวน เออเออนั่นแหละอ่ะและนี่คือจุดเริ่มต้นครับของทริปนี้ของ PhaiSornwarong ครับ กับไผ่สอนตะตอนยอดณเชียงใหม่ ก่อนไปครับฝากไปด้วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามและทั้งกดกระดิ่งนะครับที่ YouTube ของช่อง SornWarong นะครับ แล้วก็ที่ Facebook Sornwarong Story ด้วย วันนี้ไปแล้วครับส่วนจะไปเที่ยวไหนต่อไปทำอะไรต่อต้องติดตามนะครับ บ๊ายบาย